สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ระบบนะครับ ของทีม ต้องมาก่อนตัวบุคคลครับ ตัวบุคคลหมุนเวียนผ่านไปเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นโค้ชไม่ว่าจะเป็น นายกสมาคมไม่ว่าจะเป็นนักฟุตบอลเนี่ย เราถ่ายเทหมุนเวียนไปเรื่อยๆ แต่ประสิทธิภาพประสิทธิผลในระหว่างทำหน้าที่เนี่ย ในฐานะครอบครัวฟุตบอลไทยต่างหากครับ สิ่งที่ยังคงอยู่ ถาวรมั่นคงก็คือคำว่าช้างศึกและทีมชาติไทย นะครับเพราะฉะนั้นระบบเนี่ย จึงอยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะว่าระบบเนี่ยจะเป็นตัวสร้างทีม ความปรารถนาต้องการให้ทีมช้างศึกเนี่ย มีภาพลักษณ์มีตัวตนเหมือนกับทีมชาติญี่ปุ่นทีมชาติเกาหลีตอนนี้กำลังปรากฏ เป็นจริงขึ้นมาแล้วครับ ภาพลักษณ์ของทีมชาติไทยปรากฏเด่นนะฮะอยู่ในระดับเอเชียขึ้นมาแล้ว ผมพูดมาหลายคลิปแล้วนะครับหวังว่าเพื่อนๆที่ติดตามช่องผมจะเข้าใจ คำว่าการ ยกระดับขึ้นสู่ระดับเอเชียหรือการสามารถต่อกรกับทีมระดับเอเชียได้ นะครับยกตัวอย่างเช่นเราสามารถชนะคีร์กิสถานได้นะครับในเอเชียนคัพ เราสามารถเสมอโอมานเสมอซาอุดิอาระเบียได้และเรายังสามารถเสมอ ทีมอย่าง เกาหลีใต้นะครับ ถึงแม้กับแม้แม้กระทั่งนะฮะทีมชาติจีนเนี่ย ที่มุมมองหลายๆคนยังบอกว่าเป็นทีมที่เหนือกว่าเราเนี่ย ความจริงแล้วนะครับก่อนการแข่งขันผมบอกเสมอครับว่าเราเหนือกว่าจีน แต่ผมได้พูดได้ไม่ค่อยเต็มปากนะครับ เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ ทุกข์ใจเหลือเกินครับในการพูดคุยกันใน วงการฟุตบอลไทยเนี่ย นะครับที่ยังไม่มีความเข้าใจผมพูดชัดเจนไม่ได้แต่รูปเกมเราเห็นชัดเจนครับว่า ตลอดเวลาครึ่งแรกเนี่ยเราอยู่เหนือ ฝีเท้าเราอยู่เหนือทีมชาติจีนมาตลอดนะครับ สรุปง่ายๆเลยนะครับผมไม่ไม่อยากจะสรุปยาว นะครับว่าเราสามารถเสมอทีมที่เขาบอกว่าเขามีแรงกิ้งสูงกว่าเรานะเขาอยู่ที่แปดสิบแปดเราอยู่ที่อันดับหนึ่งร้อยหนึ่ง เราไปเสมอเขาคาบ้านเลยนะครับ ส่วนการพ่ายแพ้ในครั้งก่อนผมบอกครับ มันยังไม่เริ่มเปิดศักราชฟุตบอลไทยในเดือนมกราคมอย่างที่ผมพูดมามันพ่ายแพ้ในยุคของมาโน่โพกิ้ง ในยุคเดิมของสมาคมครับ และครั้งนี้เราบุกไปเสมอเขาถึงบ้านซึ่งใจลึกๆผมเนี่ยก็คิดว่าเราน่าจะชนะ นะครับโค้ชอิชิให้โอกาสนักเตะของเราเนี่ยทำการบุกนะครับตลอดเวลาเจ็ดสิบนาที แต่เราทำไม่ได้เองครับ ผลงานยอดเยี่ยมได้มาจากเช็คนะฮะสุประโชคสารชาติด้วยการประสานงานนะฮะกับ สุประชัยใจเด็ด นะครับอดีตเพื่อนร่วมทีมใน บุรีรัมย์ยูไนเต็ด นะครับ สามารถทำประตูทีมชาติจีนขึ้นนำได้ เราทำได้เพียงแค่นั้นนะครับที่เหลือก็คือความผิดพลาดและความไม่เฉียบคมของนักเตะเรา อันนี้ชัดเจน เจ็ดสิบนาทีมากพอแล้วครับ ในการทำเกมแบบนี้และแน่นอนครับเราทราบกันดีว่าจีนเนี่ยถูกบีบอย่างมากที่ต้องชนะไทยด้วยศักดิ์ศรีต่างๆนะทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทุ่มเท วิกฤตศรัทธาแฟนบอลภายในของเขาสมาคมเขาที่กำลังมีปัญหา นักเตะเขากำลังมีปัญหา อีวานโควิดก็ถูกบีบทุกด้านรอบตัวเขา เจ็ดสิบนาทีนะฮะสิบห้าถึงยี่สิบนาทีสุดท้ายเนี่ย เขาสั่งตัวผู้เล่นจีนลงไปบดอัดไทยเอาตัวสดๆลงไป แม้กระทั่งตัวที่ไม่เคยติดทีมชาติมาก่อนแต่ขอให้สดในลีกครับ เขากะจะบีบอัดเขากะจะทำทุกอย่างให้ลูกบอลเข้าไปในประตูเราให้ได้ นะครับ เราให้เวลานักเตะมาเจ็ดสิบนาทีแล้วนะครับ ดังนั้น ผลการเสมอครั้งนี้เราเห็นผลแล้วนะครับว่าเป็นผลร้ายแรงกับจีนมาก ในการเสมอกับไทย ดังนั้นครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นหนึ่งประตูต่อหนึ่งจึงเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะครับ เราให้เวลาในการเล่นกับนักเตะของเราเจ็ดสิบนาทีเราทำได้ขนาดนี้ก็น่าพอใจแล้วครับ เรื่องอื่นซึ่งเป็นความเสียดายในใจความ หงุดหงิดในใจต่างๆเนี่ย ท่านลองนึกถึงภาพนะครับในข่าวทุกวันนี้ที่ มีคนขับรถไปบนทางด่วนหรือบนถนนในกรุงเทพหรือที่ไหนก็ตามแต่ในบ้านเราเนี่ย จอดรถทะเลาะเบาะแว้งนะฮะหยิบไม้นะฮะหยิบมีดหยิบปืนขู่กันจะทะเลาะเบาะแว้งทุบรถกันเนี่ย มันก็มีมีมีประเด็นประมาณนี้แหละครับ เกี่ยวกับเรื่องอารมณ์ นะฮะเกี่ยวกับเรื่องความ ไม่พอใจต่างๆนานา จุดนี้เองครับมันไม่สามารถพัฒนาขึ้นระดับเอเชียได้เราต้องตัดมิตินี้ออกให้หมด มองดูภาพความเป็นจริงผลงานที่อิชิสร้างมานะครับ คำว่าผลงานของอิชิสร้างมาเนี่ย สิ่งที่ผมแคร์มากที่สุดสิ่งที่แฟนบอลแคร์มากที่สุดนะครับแฟนบอลที่เข้าใจนะตอนนี้ นะครับคือระดับของทีมครับ ระดับของทีมชาติไทยเป็นอย่างไรเหรอครับ ระดับทีมชาติไทยของเราตอนนี้เนี่ยก็อยู่ในระดับที่ก้าวขึ้นมาสู่ระดับเอเชียสิครับได้รับการยอมรับพอสมควรนะฮะในระดับหนึ่งจากบรรดาทีมชั้นนำของเอเชียแล้ว นะครับแม้กระทั่งเพื่อนบ้านของเราก็ได้การชื่นชม ตอนนี้นะครับ ทีมที่ผ่านเข้ารอบสิบแปดทีมสุดท้ายไปแล้วนะครับมีหลายทีมครับ หนึ่งในนั้นคือคีร์กิสถานครับ เขาได้ที่หนึ่งกลุ่มดีนะ คีร์กิสถานทีมที่เคยแพ้เรานะ ในยุคอิชินี่แหละ นะครับในยุคช้างศึกนี่แหละเขาผ่านเข้าไปแล้วครับ แล้วเหนือคีร์กิสถานก็มีเยอะครับ พูดง่ายๆครับว่าเราถ้าเรามีโอกาสนะ ถ้าเราโชคดีวันที่สิบเอ็ดเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เป็นไปตามที่ควรจะเป็นเนี่ยเราได้เข้ารอบ พร้อมกับเกาหลีนะฮะ เราจะไปเจอทีมระดับชั้นนำของเอเชียทั้งสิ้นครับ สิบแปด ทีม ในสายเราจะมี หก ทีม การแข่งขันครั้งนี้ซีเรียสมากครับ เพราะว่าเขาจะเอาสองทีมในแต่ละสายเข้าไปแข่งฟุตบอลโลก ทีมที่นะครับน่าจะอยู่ในเปอร์เซ็นต์ที่น่าจะอ่อนนะครับในรอบ สิบแปด ทีม ที่เรามองเห็นก็อยู่ประมาณคีร์กิสถานนี่แหละ ที่เราเคยชนะมาแล้ว นอกเหนือจากนั้นนะก็คือระดับคีร์กิสถานขึ้นทั้งสิ้นครับ ดังนั้นเราจะใช้ passion ในการจอดรถแล้วลงไปต่อยกันเนี่ยไปแข่งในระดับนั้นไม่ได้ครับ จุดนั้นเป็นจุดท้าทายเราแล้วล่ะครับในรอบหน้า จุดที่เราจะต้องเริ่มไปจุดสตาร์ทเหมือนกับทีมชาติจีนกับทีมชาติเกาหลีเขาเริ่มสตาร์ทในการมุ่งสู่ระดับโลก ไปฟุตบอลโลกครั้งแรกของเขา เรากำลังจะเข้าไปสู่จุดนั้นนะครับ ถ้าเราเข้าไปสู่จุดนั้นได้สติสมาธิเราต้องมี จิตใจเราต้องนิ่งครับ จิตใจเราต้องนิ่งนักเตะทุกคนต้องนิ่งกว่านี้ ผมเชื่อนะครับว่าได้หลายคนนะนักเตะในทีมเราเนี่ย มีความนิ่ง มีความเป็นผู้ใหญ่ ซึมซับระบบมามากเพียงพอในระดับหนึ่ง แต่ก็มีหลายๆนักเตะหลายๆคนที่เข้าใจแล้วแต่ยังทำไม่ได้ อันนี้ผมขอให้กำลังใจ ว่าเกมในครั้งหน้านะถ้าเกิดเราสามารถผ่านเข้ารอบไปแล้วมันยิ่งใหญ่ยิ่งนัก ถ้าเราทำได้เราจะเข้าไปสู่จุดสตาร์ทเริ่มต้น ในการขึ้นไปสู่ระดับเอเชียอย่างเต็มตัว ถ้าเราสามารถต่อกรกับ ห้า ทีมในรอบต่อไปได้นะ เราเป็นทีมที่หกเนี่ย ในนัดเกมเหย้าเกมเยือน สิบ นัดนะเราสามารถสร้างผลงานแบบอิชิทำทุกวันนี้แหละ เสมอบ้างชนะบ้าง แพ้ก็ได้ แต่ถ้าคะแนนเราได้ที่สองเมื่อไหร่เนี่ยเป็นเรื่องครับ แต่เท่าที่ผมดูแล้วก็หนักใจพอสมควร เพราะไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะว่าทุกทีมในเอเชียตอนนี้ยกระดับขึ้นหมดเลย ไม่มีใครอยู่ที่เดิมครับ ดังนั้นเนี่ยเราต้องมีสติมีสมาธิอย่างยิ่งไงและแน่นอนครับ เราจะต้องดูเกมอย่างละเอียด อย่างที่ผมพูดในคลิป สองสาม คลิปที่แล้วว่า ห้าสิบ ห้าสิบ ไม่เล่นครับ ต้องชะลอไว้ก่อน แต่ถ้าเกิดโอกาสนั้นน่ะเราหลังชนฝาจำเป็นต้อง ห้าสิบ ห้าสิบ เราก็ต้องแลกครับ แต่เกมในจีนน่ะที่เราเจอจีนเราไปบุกเขาถึงบ้าน และก่อนเกมที่การแข่งขันเนี่ย หลายคนก็ประเมินว่าเราเป็นรองจีน แต่ผมผมยืนกระต่ายขาเดียวว่าเราเราเหนือกว่าจีน และเราก็เหนือกว่าจริงๆ แต่ เจ็ดสิบ นาทีเราทำไม่ได้นี่ครับสถานการณ์เราหลังชนฝาหรือไม่ไม่ครับ เสมอเรายังได้เปรียบนะวันนี้ท่านเห็นนะครับ กระแสข่าวออกมาเราได้เปรียบจีนเยอะเลยนะครับ แม้ผลสกอร์จะออกมาเสมอ มีความจะเป็นอะไรครับ ที่เราจะลงไปวัดดวง ห้าสิบ ห้าสิบ ในเมื่อหลังเรายังไม่ชนฝา ถ้าเกิดเราพลาดมาคือเราตายอะถูกไหมครับ ดังนั้นเรามาในเวนี้ถูกต้องแล้ว เพราะฉะนั้นการถ้าเกิดเราสามารถชนะสิงคโปร์นะฮะ แล้วเราโชคดีเข้ารอบ สิบแปด ทีมไปได้แล้วเนี่ย กับเกาหลีเนี่ย ครั้งหน้าเนี่ย เราจะต้องนิ่งกว่านี้รวมทั้งครอบครัวฟุตบอลไทยและกองเชียร์ทุกคนด้วยครับ เราต้องสร้างพลังอันยิ่งใหญ่ ที่มีสติมีสมาธิมีความเข้าใจในการยกระดับทีมชาติไทยจริงๆเราจะร่วมกันเข้าสู่จุดสตาร์ทในการไปสู่ระดับโลกและระดับเอเชียร่วมกัน เช่นเดียวกับทีมชาติจีนและทีมชาติญี่ปุ่นที่เขาเคยทำได้มาแล้วเมื่อ สิบถึงยี่สิบ ปีที่แล้ว เรากำลังตามเพื่อนๆเราในระดับเอเชียเข้าไปแล้วครับ มันอยู่ที่ว่าเราจะมองเห็นหรือมี vision ความเข้าใจมากแค่ไหนในตอนนี้ การสู้ศึกในรอบต่อไปเนี่ยคือของจริงแล้วครับ ของจริงครั้งนี้เนี่ย นักเตะเราจะต้องพัฒนาตัวเองขึ้นมาอย่างสูง สมาคมต้องให้เวลากับนักเตะ ในการรวมทีมมากกว่านี้ครับ โค้ชอิชินะครับจะต้องล้างกระดานตัวเดิมนะฮะตั้งกระดานแผนงานตัวใหม่ นะครับความละเอียดของอิชินี่แหละครับคือหัวใจที่นำพาทีมชาติไทยประสบความสำเร็จในระดับเอเชียหรือระดับโลก จุดนี้นะครับเป็นจุดที่ผมคิดว่าทีมชาติไทยเรามีโอกาส เอเชียคัพครั้งที่แล้วเราสามารถชนะคีร์กิสถานได้ เราสามารถเสมอนะครับทีมอย่างชาติอย่างโอมาน ที่ผมพูดมาคีร์กิสถานกับโอมานเข้ารอบไปแล้วนะครับ เข้ารอบสิบแปดทีมสุดท้ายไปแล้วนะครับ เราสามารถต่อกรได้นะเราสามารถมีลุ้นนะครับนี่ผมบอกแค่นั้นแหละ สิ่งที่ผ่านมานะในอดีตที่ผ่านมาทีมชาติไทยของเราเคยสร้างผลงานที่ดี ดีเป็นบางครั้งครับ แต่เราดีในลักษณะที่ไม่ใช่การยกระบบ หรือการยกระดับทีม ผมขึ้นต้นคลิปวันนี้ด้วยคำว่าระบบทีมและทีมชาติไทยสำคัญกว่าทุกสิ่ง สำคัญกว่าโค้ชนะฮะสำคัญกว่านักเตะ และสำคัญกว่านายกสมาคมด้วย แต่ทีมชาติไทยที่เป็นระบบมันจะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าเราไม่มีนายกสมาคมที่ดี นะครับไม่มีโค้ชที่ดี ที่เข้าใจเข้าใจรอบเลยนะสามร้อยหกสิบองศา เรามี passion ที่หนักแน่น โชคดีมากครับในยุคนี้ นะครับที่เรามีนายกสมาคมและโค้ชที่เข้าใจและหนักแน่นมาก การประสานงานระหว่างโค้ชกับนายกสมาคมนี่แหละครับ มันทำให้เกิดผลงานในวันนี้ขึ้น ซึ่งมันเคยไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะ ตอนนี้ผมกำลังพูดคำเดียวกันกับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่ผมบอกว่าไทยเหนือกว่าทีมชาติจีนแต่ผมพูดไม่ชัดนะ ผมพูดในลักษณะซ่อนนัยยะซ่อนความพอสมควร แต่ผมเชื่อว่า นะครับเพื่อนๆที่เข้าใจผมจะเข้าใจว่าผมกำลังสื่อสารอะไรตลอดมาว่าไทยไม่ได้เป็นรองจีน และในที่สุดเราไปแข่งเราก็เหนือกว่าจริงๆณวันนี้เนี่ย ผมก็พูดซ่อนนัยยะอีกแล้ว นะครับว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นทุกวันนี้มันเป็นเพราะระบบไม่ใช่ตัวบุคคล และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือถ้าไม่มีมาซาดะอิชิและมาดามแป้ง จะไม่มีทางเกิดมิตินี้ขึ้นเด็ดขาด มิตินี้มันเกิดจากความจริงใจความทุ่มเท ความฉลาดและการมองเกมที่ทะลุปรุโปร่งในระดับเอเชียครับ มิตินี้มันเป็นเรื่องของปัญญาครับ มันเป็นเรื่องของความมีสมาธิมันเป็นเรื่องของการมองวิสัยทัศน์ที่ถูกต้อง วิสัยทัศน์ตัวนี้นะ มันใช้ได้กับทุกสิ่งทุกอย่างเลย การดำเนินการอย่างถูกต้องนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าครอบครัวฟุตบอลไทยเราเนี่ย ขยายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วมีความเข้าใจตรงกันเนี่ย มันจะช่วยให้เราเนี่ยนิ่งขึ้น มันจะช่วยให้เราทำงานนะฮะให้ท่านนายกนะครับ สภากรรมการ โค้ชนักเตะเนี่ยสามารถทำงานในหน้าที่ของตัวเองได้ดีขึ้น พลังตรงนี้แหละครับ มันจะเป็นพลังของเขาเรียกว่าความถูกต้อง ผมไม่อยากใช้คำพูดที่มันออกไปทางศาสนานะ เดี๋ยวท่านจะหาว่าช่องผมเป็นช่องศาสนานะ ความถูกต้องนะฮะ ความถูกต้องในด้านความคิด ความถูกต้องในด้านการมอง ความถูกต้องในด้านการปฏิบัติตัว ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะรวมกันนะครับ มันจะสามารถขึ้นไปในระดับสากลได้ สากลเขาจะยอมรับอะไรครับ เขาไม่ได้ยอมรับความรู้สึกส่วนตัวของเรานะ แต่เขายอมรับความรู้สึกสากล ความรู้สึกสากลคือความรู้สึกที่มีคุณภาพครับ และผมเชื่อมั่นว่าความรู้สึกที่มีคุณภาพนี่แหละ ที่มันจะนำพาเราไปสู่ระดับโลกได้ จุดเริ่มต้นเรายังไม่ได้เริ่มขึ้นครับ อีกก้าวเดียวเราก็ถึงจุดสตาร์ทแล้วครับ การเข้ารอบต่อไปและการสร้างผลงานอย่างมีสมาธินี่แหละครับ คือจุดสตาร์ท เมื่อเราเข้าสู่จุดสตาร์ทแล้วเนี่ย ตรงนั้นเราต้องมาวัดนะครับกับทีมอย่างคีร์กิสถานโอมานนะฮะ ญี่ปุ่น ได้หลายทีมที่ผ่านเข้ารอบไปแล้วนะครับ ตอนนี้เลยอยู่เพียงห้าทีมนะครับที่ยังไม่ยังไม่ได้เข้ารอบ ส่วนอีกสิบสามทีมผ่านเข้าไปแล้วนะครับ น่ากลัวทั้งสิ้น จุดสตาร์ทจุดหน้าในรอบสิบแปดทีมสุดท้ายเนี่ย แบ่งเป็นสามสายสายละหกทีมนี่แหละครับ มันไม่ได้วัดกันเฉพาะว่าฝีเท้านะ ฝีเท้าอาจจะดี แต่ถ้าโค้ชคุณเนี่ยไม่ฉลาด นายกสมาคมคุณหรือสมาคมคุณไม่นิ่ง ครอบครัวฟุตบอลคุณส่ายนะครับ ระบบทีมคุณรวนนะ ถึงแม้นักเตะคุณจะเป็นซุปเปอร์สตาร์แค่ไหนคุณก็มีสิทธิ์ตกรอบสิบแปดทีมสุดท้ายได้ทันทีครับ ผมพูดแค่นี้แหละ ในรอบ สิบแปด ทีมต่อไปถ้าเกิดเราสามารถผ่านเข้าไปได้นะสมาธิความคิดที่ถูกต้อง มันจะนำพาเราไปฟุตบอลโลกครับ จุดนี้แหละครับเป็นจุดสำคัญที่สุดที่ผมอยากจะพูดคลิปนี้ คลิปนี้ผมพูดไม่ยาวนะครับ พูดกระชับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะพูดยาวๆเกี่ยวกับเรื่องราวที่มันน่าสนใจมากยิ่งกว่านี้อีก จุดนี้เป็นการพูดนะครับ เพื่อจะให้ท่านทราบบางสิ่งบางอย่างที่ผมอยากจะพูด เราเสมอจีนมาแล้วหนึ่งประตูต่อหนึ่ง นัดวันที่สิบเอ็ดที่ถึงนี้นะครับ เรากำลังกลับมาอาเซียนครับ มาพิสูจน์บางสิ่งบางอย่างกับทีมเพื่อนบ้านเราที่อาเซียนนะครับ เป็นนัดแรกในรอบหกเดือน เป็นนัดแรกแต่อิชิคุมมา และทีมชาติไทยชุดนี้ได้กลับมาพบกับฟุตบอลในย่านอาเซียนของเราอีกครั้งหนึ่งก็คือสิงคโปร์ สิ่งนี้คือสิ่งสำคัญนะฮะ แล้วแน่นอนครับ ทีมชาติจีนกับทีมชาติเกาหลีที่จะแข่งพร้อมกับเราเนี่ยเขาแข่งก่อนเรานะครับ เราแข่งหลังเขา รอดูผลสกอร์กันแล้วกันครับแต่โอกาสจีนเนี่ยที่จะพลิกขึ้นมาเสมอทีมชาติเกาหลีได้ไหมก็มีโอกาสครับแต่เปอร์เซ็นต์ที่จีนจะแพ้เกาหลีนี่มีสูงกว่า เรื่องเหล่านี้นะครับมันจะเกิดขึ้นในวันที่สิบเอ็ดซึ่งน่าติดตามอย่างยิ่ง นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะต้นคลิปที่ผมพูดมาในเนื้อหาที่ไม่ยาวนักเนี่ยคือสิ่งสำคัญที่สุดครับ ท่านต้องฟังผมพูดให้ดีนะครับคลิปเนี่ย นะครับสำหรับท่านที่ยังครึ่งๆกลางๆนะเพื่อนๆนะแต่สำหรับคนไหนที่เข้าใจแล้วเนี่ยผมคิดว่าเข้าใจเลยที่ผมพูด นะครับ ส่วนเรื่องอื่นเราไว้กันทีหลังครับ ตอนนี้เราอยู่ในระหว่างการรบ <laughs> ในระหว่างศึกหน้าสิวหน้าขวานอย่างยิ่ง เรื่องอื่นอย่าไปสนใจครับตั้งสติตั้งสมาธิมีรอยยิ้ม มองฟุตบอลให้มีความสุขครับ และเชื่อมั่นเชื่อมั่นในทีมชาติไทยครับ ไม่เชื่อมั่นอย่างอื่น อย่างอื่นเป็นเรื่องรองทั้งสิ้นครับ